ตำรวจภูธรภาค 5 จับหนุ่มวัย 29 ปีนะคะที่หลอกขายเจลแอลกอฮอล์ล้างมือหน้ากากอนามัยและเครื่องตรวจวัดอุณหภูมิร่างกายทางโลกออนไลน์ค่ะซึ่งมีผู้หลงเชื่อสูญเงินไปกว่า 100,000 บาท พันตำรวจเอกภพมันเชษฐ์ผู้กำกับการกองกำกับการสืบสวนสอบสวน 4 กองบังคับการสืบสวนสอบสวนตำรวจภูธรภาค 5 แถลงการจับกลุ่มการฉ้อโกงประชาชนอันเป็นการซ้ำเติมความทุกข์ยากลำบากของประชาชนในช่วงของการแพร่ระบาดโรคโควิด -19 โดยผู้ต้องหาคือนายทีนามสมมุติอายุ 29 ปีชาวจังหวัดชัยนาทมีพฤติกรรมหลอกขายเจลแอลกอฮอล์ล้างมือหน้ากากอนามัยและเครื่องตรวจวัดอุณหภูมิร่างกายแบบดิจิตอลในราคาส่งบน Facebook ชื่อสดาภูโดยมีเหยื่อหลงเชื่อโอนเงินไปแล้ว 5 รายแต่ผู้ต้องหาไม่ยอมส่งสินค้าให้ตามที่ตกลงไว้และปิด Facebook นี้สูญเงินไปกว่า 139,000 บาทตำรวจได้นำหมายศาลเชียงใหม่เข้าจับกลุ่มตัวผู้ต้องหาที่หลบซ่อนในกุฏิภายในวัดแห่งหนึ่งของอำเภอสันกำแพงพร้อมแจ้งข้อหาฉ้อโกงประชาชนและนำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ซึ่งเป็นข้อมูลอันเป็นเท็จเกิดความเสียหายแก่ประชาชนผู้ต้องหารับสารภาพตกงานไม่มีเงินใช้และก่อนหน้านี้เคยต้องโทษลักขโมยบัตรเครดิตผู้อื่นไปใช้เพิ่งพ้นโทษออกมาเมื่อปลายปี 2562 สำหรับประชาชนที่ถูกหลอกสามารถติดต่อที่กองกำกับการสืบสวน 4 กองบังคับการสืบสวนสอบสวนตำรวจภูธรภาค 5 โทร 0815465050